สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sweet Hour ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว
ของลูกนะ
ครั้งที่สองครั้ง
นะ
เดี๋ยวพี่จะ
ครั้งที่ 2
ที่สอง
ไปแชร์เอา
แล้วที่เรามาเจอกันนะคะ
ไม่เป็นไรลูกยืนนี่ได้
ไหนใครฟังครั้งแรกขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โห ดังก้องกังวานวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีช่วงเวลาที่แบบสุดน่ารักแล้วก็หวานสุดๆค่ะกับการทำเครื่องดื่มม็อกเทลคนที่รักเครื่องดื่มสายหวานสไตล์น่ารักน่ารักนะคะห้ามพลาด EP นี้เลยนะ
เออ
แต่ว่าวันนี้ฟ้าไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะว่า
เอ้ ย
ฟ้ามีน้องวีเจสุดน่ารักสุด cute มาด้วยอีกสองคน ให้เดาก่อนให้เดาก่อน
เอาใครตรงไหนใครรู้พี่มาหน่อย
พร้อมไหมคะ
พอไหมหลังกล้องพอหรือเปล่า
นี่น้องจะแบบนี้ ถูกต้องมากค่ะถูกต้องมากขอต้อนรับวีเจสุดน่ารักของเราทั้งสองคนวีเจจ้าจ๋าและวีเจมิ้นค่ะ ยกลิฟต์มาเลยค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ The Glass Girl ค่ะ
สวัสดีค่ะจาจาติลาค่ะ
เอ๊
ต้องบอกเลยนะคะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาร่วมทำกิจกรรมกับเราเยอะๆเลยนะคะ mission ของเรามี2แบบ2อย่าง
ว้าว
ด้วยกันนะวันนี้นะ
เอ๊
mission แรกของเราเนี่ยก็คือให้น้องๆทำม็อกเทลตามสูตรที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็ mission ที่2ก็คือทำตามกล่องสุ่มนี่จะมีกล่องสุ่มให้น้องๆนะคะแล้วทำตามสูตรที่น้องๆจับได้นั่นเองพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราให้วีเจเลือกสูตรกันเลยเราอยากทำเป็นสูตรไหน
คือ
ให้เลือกดีกว่าเลข1
เอาอะไรดี
ถึง 4
อ่า
ให้เลือก ให้เลือกเป็นเลข
ไม่รู้เลยเราอะ
ไม่รู้เลย
สุ่มมาเป็นเลข 1 2
เมื่อกี้
ลุ้นเลย
3 4
เอาอะไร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 เอาเลขอะไรอะ
อะไรอะไรอะไร
1 2 3 4
ให้ช่วยเลือกให้ช่วยเลือกให้
เออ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 
ให้พี่ๆช่วยเลือก
2 4 4
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
3
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เลือกหนึ่งค่ะทั้งนั้น
<laughs> ใช่เราจะไม่เลือกอันนี้เขาเลือกโอเค
แล้วเลือกหนึ่งค่ะ
อ่า
หลังนะคะม็อกเทลสูตรที่1ของเรา Sunshine Mocktail
นี่
ว้าว
เย้
Sunshine แน่นอนเลยวันนี้นะคะมีน้ำส้ม1ถ้วยมา
อ๋อ
น้ำส้ม
น้ำส้มตรงนี้เลยค่ะ
น้ำส้ม
นี่เหรอไม่ใช่ด้วยซ้ำ
นี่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 
เริ่มแค่เริ่มแค่
นี่
เริ่มเลย
เริ่ม
มีอะไรอีกคะ
น้องๆเอาแก้วข้างหลังได้เลย
เอาอันไหนคะ
อันไหนก็ได้ที่เราชอบเนี่ยน้ำส้ม1ถ้วยถ้วย
ถ้วยนี้เปล่าแก้วตวงนี้หรอ
อ๋อ
ถ้วยนี้บล็อก
เอออาจจะด้วยนั้นอาจจะด้วย
อ่าอันนี้ดู จุบจี๊บดี
นี่หนูผสมในนั้นเลยลูก
อ๋อ นู่นนู่นนู่น
อันใหญ่
ส้ม1 ถ้วยอ่ะ
อะอย่ามา
เห็นไหมบังคับบังคับเห็นปะ
จัดเลย
ถ้วย
หนึ่งถ้วยก่อน one cup นี่นี่นี่อีกฝั่งหนึ่งค่ะอีกฝั่งหนึ่งหน้า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่เหรอ
อุ้ยเท่านี้เลยนะโอเค
ไป
อ่ะเทแล้วนะ
ลองดู
ถ้าไม่หมดเดี๋ยวพวกพี่ช่วยกิน
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
จริงเหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
มาหนึ่งถ้วย
โอเคหนึ่งถ้วย
อ๋อโอเคโอเค
มันลงไปได้ใช่ไหมเนี่ย
กำลังประเมินว่าอ๋อได้แหละ
เดี๋ยวเราเอาเราเทใส่ในนั้น
เดี๋ยว เขาบอกว่าให้ใส่น้ำแข็งลงในแก้ว
อ้าวใส่น้ำแข็งนะอ้าวเอา
น้ำแข็ง
กลัวเขาว่าพอประมาณตอนนี้
อย่าเยอะนะลูก
โต๊ะโต๊ะโต๊ะโอเคเชื่อมกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้ำเชื่อมกลิ่นวานิลา
วานิลาหนึ่งช้อนโต๊ะไปอันนี้แทนนะ
คนถามว่าขายอะไรคะแม่ค้าอ้าวเป็นแม่ค้าแล้วหนึ่ง
วันนี้เรา ขาย
ขายความน่ารัก
คนคนคนได้เลยค่ะเอ๊
สวยเลย หลังจากนั้นโซดาครึ่งถ้วยนี่
นี่ไม่เป็นไรประมาณกะกะ
โซดาครึ่งถ้วยนะคะ
พอ
โอเคใกล้ละใกล้ละใกล้สำเร็จละ Sunshine Cocktail
เย้ ใกล้ละคืออันเนี้ยไม่สามารถใส่ตรงนี้ได้ล้น
นั่นน่ะสิ
ต้องเป็นเปียกแก้ว
ไม่เป็นไรใส่เท่าที่ใส่ได้
เราคนๆได้เลยนะคะมีท่า
โคเลโคเล
หรือว่าเราจะ
มี
เชฟ
เขย่าก็ได้
ท่าต้องมี
อ่ะเนี่ย
นะ
ท่า
หน้าเหรอ
ก็ได้นะ
เออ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 
อ๋อมีเหรอแต่ว่าไม่มีอุ้ยมีอะไรให้เรากดเล่นด้วยเหรอคะเนี่ย
เออเออ
อ๋อมีอีกอันหนึ่งค่ะเราจะต้องตกแต่งอันนี้เดี๋ยวเราเทเสิร์ฟได้
อ่า นี่
ว้
โอ
เลย
าว
้อุ้ยท่ามา
โอ
โอ้กระเด็นกระเด็นแล้วกระเด็นกระดอนเอ๊
้ โอ้
เมื่อกี้มันมีอันนี้มันมีอันนี้มีนี้
เครียดอะ
เคลียร์
อันนี้บางๆอันนี้บางๆ
โอเค โอเคเอาใหม่เริ่มใหม่
ดูแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะใครจริงๆที่บ้านสามารถทำตามสูตรอันนี้ได้เลยนะง่ายๆเลยนะคะ
ชื่อค็อกเทลอะไรนะ
Sunshine Mocktail
โอ้
ว้าว
ทำแล้วก็ต้องชิ
ชิม
ม
ฉันเช็คแล้วเธอชิม
ด้วยกันค่ะ โมเมนต์ค่ะ
Moment นะกินพร้อมกันโต๊ะ
โอเคไว้มา 3 2 1
เป็นไงเป็นไง
อืม
มันก็ได้
แปลว่าอะไร
อันนี้จนอ่ะ
จน
จน
เอออันนี้จนดีอันนี้จนดีเอออร่อยนะ
อันนี้จนจนจน
เป็นโซน
อ่ะรสชาติมันเป็นยังไงไหนลองอธิบายสิ
พี่ฟ้าชิม
เออบอกไม่ดูอร่อยอร่อยพี่ฟ้าอร่อยพี่ฟ้า
เออ
เราเชื่อน้อง
จริงอร่อยนะ
ก็ได้นะ
เราห้องน้ำเลย
เป็นไง
ขอไปห้องน้ำแบบ
อ่า
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ดับฝัน
อร่อยหอม
อร่อยนะเออมันหอมอ่ะมันหอมวานิ
หอมหอมวานิลา
หอมหอมถือว่าผ่าน
ลา นี่ทำง่าย
แต่ว่ายังไม่จบอะดิ
มันยังไม่จบ
มันเหลืออีก3สูตรนะดิ
ฮะ
นั่นน่ะสิ
ว้าว
สูตรไหนดีเราได้อีกสูตร
อ่
ว้
หนึ่ง
าอีกส่วนหนึ่ง
าว
ได้สูตรหนึ่งค่ะ user เอาเลขอะไรอ่ะตาม
อยากกดจังเลยอะ
user เลยเมื่อกี้สูตรที่1ไปแล้วเหลือ
ไปดูใช่ปะ
ตามใจอะ
ตามใจตามใจ
ตามใจอุ๊ยมีแต่คนแบบ4 4 4 4
ฉีกไปสอง
เอาเลยอ่ะเลือกเลยถ้างั้น
ไปสอง
อ่ะ2
นี่ไปสอง
ไปสอง
เกม หน้าเขาไม่เล่นกับเราแล้วนะ
สองอันนี้น่าจะอร่อยนะคะ
เห็นไหม
อุ้ย
ฉันรู้ไงเพราะฉัน
นั่นไง
ชื่ออะไรชื่ออะไรขอเบิกชื่อก่อน
Berry Cream Mocktail
นี่ เห็นไหมเห็นไหม
ว้ายคือความยากนะ
นี่ว้า
นี่
เดี๋ยวบอกส่วนผสมกันก่อน ส่วนผสมของเรานะคะ ก็คือผลไม้เบอร์รี่รวมนี่
เน่
เบอร์รี่รวม
เบอร์รี่รวมนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมกลิ่นวานิลานี่อีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมอันนี้อร่อยมาก
ไป เหมือนเดิม
แล้วก็มีวิปครีมด้วยอ่ะ
แน่ๆเฮ้ยวิปครีม
โอ้ โอ้
เฮ้ย
มาเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
วนลูป
เริ่มเลยเริ่ม
ได้ค่ะ
วิธีการทำใส่น้ำแข็งลงไปในแก้ว
เลย
น้ำแข็งเฮ้ยน้ำแข็งหายไปไหนอะตอนแรกมีตรงนี้
บอกแล้วเอ้ยน้ำแข็งอยู่ในตู้เย็น วีเจโวยวายแล้วนะคะตอนนี้หาน้ำแข็งไม่เจอ อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึง
เอาออกแล้ว
โอเค
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งเสร็จปุ๊บนะคะเทน้ำผลไม้และน้ำเชื่อมลงไปคนให้เข้ากัน
น้ำแข็ง นี่ อันนี้ใช่ไหมเอาอันนี้
น้ำเชื่อมไป
ประมาณ
โอเค
โอเค
สีเริ่มมา
ดูดีดูดีโอเคค่ะเมื่อกี้เราเช็คแล้วเธอต้องโชว์ท่าเช็คของเธอแล้ว
เจ๊จ้าจ๋าเช็คเค้กหน่อย
ปิดแน่นๆแล้วเช็ค
เออ
ให้เราดู
น่ากลัวมาก
รู้สึกว่าเหมือนจะหกค่ะคนนี้ คนนี้ค่ะเออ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  เออ
โอเคอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวซี่จ๋าเช็คแล้วมีก็ต้องเช็ค
เรียบร้อย
ใช
ตา
อ๋อจ่ริงเหร
ม
มา
อ่ะ 5 6
อ
เอออ่าอ่าอ่าเออเอ้ยเอ้ยเออเออเออ
7 8
เช็คนะ
เออเออ
คือแก้วไม่เช็คเลยนะเช็คแต่ตัว
นี้อย่างเดียว
เดี๋ยวเราบีบวิปครีมข้างบนปิดท้าย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราบีบข้างบนปิดท้ายเป็น
ว้าว
สีสวย
สีสวยใส่เบอร์รี่นิดนึงแล้วก็บีบวิปครีมแล้วแต่งด้วยเบอร์รี่
อ่ะเธอตกแต่งได้อ่ะเธออยากใส่ไหน อุ้ยไม่ใช่ถ้าบีบ
ว้าว
เฮ้ย
วิปครีมบีบวิปครีมก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สมมติอ่ะสมมติใส่ไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
บีบ
ขำๆ
เป็นไร
วิปครีมก่อนดีกว่า
อ่ะ บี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 เออ
เพื่อความสวยงาม
เดี๋ยวหั่นสตรอเบอรี่รอหรือไปข้างบน
เริ่มเลย
ลองดูซิจะบีบสวยหรือเปล่า
เอ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากินมาก
อุ๊ย
เปิดร้านได้เลยสาขา 2
ว้ายน่ากินอยู่นะ
กินมาก
เอาละทีมงานคือ
คือชอบกินอ่ะก็เลยบีบเยอะ
ว้า ว
โอเค
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ ย
เฮ้ยสวย
เปิดร้าน
เออ
ดุกดิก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 
น่ารักมากน่ากินมากค่ะ
จริงเมนูนี้สวยงาม
อาช
อ่ะ
ิม
ทำแล้วก็ต้อง
ชิ
ชิมค่ะบาย
ม มาชิม
นี่เอาเลย
ชิมหน่อยเป็นไงคะ ว้าว
อร่อยเหมือนกินไอติมไอติมเลยแบบไอติมอ่ะเฮ้ยอร่อยเธอเหมือนกินไอติมอ่ะ
เฮ้ย ไม่ติดหรอก มา จริงเหรอไม่ไฟอยากกินเปล่า
ไอติมแบบ
ไอติมบูด
จริงๆอันนี้จริงๆไอติมจริงๆเหมือนกินไอติม
อืม
ใช่ไหม
อืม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 ่
ใช
โอเค
เอ้ย
แล้วพี่ฟอยกินจริงปะเนี่ยเอาดีๆเอาใหม่
เอากินจริง
<laughs>
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ไหมหนูว่าอันนี้อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยแต่ว่าเรามีกิจกรรม
ว้า
ยังไม่จบเท่านั้นไม่จบเท่านั้น
ใช่ เท่านั้น
เรามีเขาเรียกว่ามี challenge ให้ทำ
เอ้ ย
ใช่แต่ว่า
คราวนี้จะไม่อร่อยละ
ก่อนจะเข้า mission ที่ 2 เรา
สตรอเบอรี่ไหม
ไม่เอาเลยฉันเปรี้ยวอ่ะ
จะ ให้พี่ๆ user ช่วยกันตั้งชื่อ
บูลลี่ไหม
เออ
แก้วม็อกเทล
แต่มีครีม
ของทั้งสองแก้ว
ที่ทำไปแก้วแรก
ที่ทำไปเมื่อกี้พี่คนไหนตั้งออกมาแล้วถูกใจ VJ มากที่สุดนะ
ไว้
เย
จะได้รับ
้
coin เอาไปเลย500 coin
500 คอย
ว้า
500 coin
ว แล้วก็อย่าลืมเรา
กลับมาส่งที่พวกหนูนะคะมันถูกต้อง
คนที่ได้ชื่อแรกนะคะก็คือพี่แคปหมูค่ะ
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
กับชื่อ The Journey ค่ะนี่ชอบอันนี้
The Journey เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรเราถึงชอบ
เพราะว่าวันนี้เรามาออกงานร่วมกันด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่เราทำด้วยกันเหมือนมันก็เป็นการเดินทาง่อ่ะก็ดูเข้ากับพวกเราดีก็เลยชอบ
ใช่ ใช ใช่ใช่ แล้วก็มันแบบเป็นแก้วแรกมันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นด้วยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่า
ใช่ เออ
มี story นะคะ
เป็นชื่อที่ ใช่เป็นชื่อที่ด
ไม่ธรรมดีาโอเค
นี่ไอชื่อเธอเฉลยอ่ะเธอ
ยินดีด้วยกับพี่แคบหมูนะ
Velvet Violet นะคะจากแม่ครับผมนิสัยไม่ดี
สองท่านแล
สองท่าน้นะคะสองท่านยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านด้วยนะคะก็
ว เก่งมากเก่งมาก
จดไว้นะคะคนละ500พอยแล้วเดี๋ยวนับ
คนละ 500ค่ะ
ว่าส่งคืนมาหรือ
ว้าว
โอเค
เดี๋ยวไปกิน
ก็คือ mission ที่2นะคะ VJ ทั้งสองท่านนะคะจะต้องทำม็อกเทลจากกล่องสุ่ม
โอ้โห
ว้าว
นี
เออกล่องสุ่มวั
โห
่
ตถุดิบกล่องสุ่มวัตถุดิบ
เราเปิดกล่องสุ่มก่อน
พี่พากล่องสุ่มมาจากไหนอะคะ
นี่
นี่คือลิฟต์มาเมื่อกี้
ส่วนผสมของม็อกเทลที่น้องจะได้
จับไข่ ใช่แล้วนะคะ
ก็จะอยู่ในนี้
ทำขึ้นอยู่กับในไข่นี้
ว้าว
นะคะให้น้องๆจับคนละสีเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลย
ให้ครบทุกสี
มา
โอเค
อย่างละหนึ่งเริ่มก่อน
เอา ม่วงก่อนหนึ่งอ่ะเธอ
เอาม่วงก่อน
อย่าเพิ่งเปิดนะเก็บ
ไป
อย่า
อ่ะส่วนอัน
ไว้ก่อน
เพิ่งเปิดเก็บไว้ก่อน
นี้ อ่ะ
อ่ะฉันชมพู
มันก็ชมพูตาม
โอเคฟ้าแล้วเหลือ
แหมเหลืออยู่สองอัน
ไข่ใบแรกเปิดยังไง
ได้แก่
เปิด
บีบนิดนึงบีบ
ได้ไหม
ได้ไหมเดี๋ยวพี่เปิดให้
โอเคเย
โอเค่โซะบลูเบอรี่
ว้า
ว้า
ว
ว
น้ำ
ให้มันเข้ากันลูกสาว
แข็งเยอะ
เออ
อ๋อ น้ำแข็งเยอะ
ขอแก้วใหญ่ๆค่ะ
อ่ะน้ำแข็ง
น้ำแข็งเยอะเอาไป
เต็มหลอด
ตกแต่งกล้วย
เอ้ย
แน่นอนเข้ากันแน่นอน
หนูปักลงไปเลยได้ไหมอย่างเงี้ย
ต่อมาเป็นน้ำสตรอเบอรี่
โอ้
ก็ได้อยู
ก็ได้อยู่
ดูดีนะ
่
อ่ะ
ตอนนี้
ก็ได้อยู
เฮ้ยตอนนี้มัน่ได้แล้วนะอีกสองอันถ้ามันไม่ได้คือแย่แล้วนะหน่อยนะ
เออมันต้องได้มันต้องได้
อีกสองอันน้ำเชื่อม2 ช้อน
โอ้ ยก็ดีสิ่งนี้ก็หวานแล้วนี้ก็หวานอีกโอเคหวานห้วาน
ได
ต่อมาอันสุดท้ายได้แก่
ใจแก
น้ำเปล่าค่ะ
อ๋อก็โอเคสิผสมกับอันนี
โอเค โอเคโอเค้
มีเบสนะ
อ่ะ ไป
โอเค อ่ะ
เริ่มจาก
เริ่มเลยเริ่ม
เริ่ม
เริ่ม
เลย
เลยเริ่ม
เลย
เริ่มเลย
เลย
อร่อยแน่มันจะหวานแบบน้ำตาลขึ้น
เออ
แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมอีกสองเขาบอกว่าแค่สองช้อนใช่ไหม
ได้อีกพี่ผาเตรียมก่อน
สอง
ตามบรือหนู
อันนี้เขาเป็นเจ้าของ
แฟรนไช
กิจการแฟรนไชส์เครื่องดื่ม
ส์
ขอหั่นกล้วยได้ไหม
กล้วยมาละ
เฮ้ยซึเฮ้ยเฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ยหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกน้ำแข็งเอ้ย
แข็งเยอะนะน้ำแข็งเยอะ
ขอสัก
แข็งเยอะ
เออ
อีกก้อนหนึ่ง
น้ำแข็งเยอะ3ก้อน
หนูว่าไม่น่าหวานมากเท่าไหร่
หืม
โอ้
เอ้ยหมดนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะ
เหมือนทุกอย่าง
นิดนึงนิดนึง
สวยงาม
เย้
ทำได้ดีเลย
โอ้โห
อ่ะให้น้องตั้งชื่อด้วยเป็นค็อกเทลของสูตรน้องเองอันนี้
เอาละเอาละ
สาระแหน่สตรอเบอรี่ค่ะ
เออ
เนี่ย
ติดเปรี้ยว
สารแหน่
เหมือนด่าเลยอะไร ไม่ด่าพี่
แล้วก็
โอเค
สองอย่าง ชิมมาเลยค่ะโอ้โหตื่นเต้นแล้ว
ติดเปรี้ยว
คะแนนความสวยงาม10แล้วต่อไปเรื่องรสชาติละ
พี่ฟ้าแล้วล่ะมา
ว่าเป็นไงเอา
หนูให้พี่ฟ้าชิมเลยค่ะ เฮ้ย
เจี๊ยบ
โอ้ย หรือว่าเราโคเรยังไม่เท่าหรือเปล่า
คำชม
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
เดี๋ยวเราชิมก่อนเดี๋ยวเราชิมก่อน
อาจจะเป็นคนเนี่ย
อ่ะชิมแล้วมองกล้องชิมแล้วมองกล้อง
เจี๊ยบ คิดอะไรไม่ออกเลยไป
ไปต่อพี่
จบแล้ว
อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน
จ๊ะจ๋าเก็บไว้ก่อนเก็บ
โอเคโอเค
นะ
ไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ไหวไหม
โอ้ได้แล้วหนึ่งโอ้โห
อันนั้นอะไร คืออะไร
น้ำเชื่อม4 ช้อน
น้ำเชื่อมสี่ช้อนโอเค
โอเควันนี้เบาหวาน
เมื่อกี้แอบใส่ไปนิดเดียวนะน้ำเชื่อม
แต่ว่าจ๊ะจ๋าได้โซดา
เออรอดแล้ว
โอเค
ต่อมา
น้ำส้ม
เอ้
เฮ้ย
ย
ก็ยัง
ก็ยังก็ได้อยู่มันเปรี้ยวๆไง
มาทางเดียวกันตกแต่งด้วยบลูเบอรี่ค่ะนี
นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
่
มีคนขับรอแล้วแสดงว่าสนุกแน่นอน
เปิดไม่ออก
กล้วย
ใส่เข้าไปเหรอ
อ๋อครั้งที่แล้วตกแต่ง
คนเข้าไปในน้ำส้ม
ครั้งนี้ใส่
เอ
เลย
เข้าไปเลย
อ
ใช่หรอ
อืมใช่
ใช่หรอ
เออ
อร่อยแน่
ใช
ต้องใส่เข้าไป่ไม่ใช่ตกแต่งถ้าตกแต่งเขาจะเขียนมาให้
ต้องใส่เข้าไป
ใช
ตกแต่ง
่
มาละ
คืออุ๊ยอะไรอ่ะ
นี่ไม่ขำน้ำแข็งน้อย
อ้า
ผักชี
วเรามาเอาใจช่วยจ๊ะสากันค่ะ
เริ่มจากน้ำส้มก่อนก็ได้น้ำส้ม
อ่าน้ำส้ม
น้ำเชื่อมก็สี
ใส่ไปเลยเนาะ
ได้ไป
ใส่เลยน้ำส้มน้ำส้ม
ไม่ต้องตวงต้องวัดอะไรทั้งนั้น เน้นให้มั่นใจ
ใส่เลย อะไรต่อมีน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
สี่ช้อน
4 ช้อนมีกล้วยค่ะ
4 ช้อน 4ช้อนคืออันนี้คือช้อนใช่ไหมคะ ว้าว
กล้วยนี่กล้วยคูเลคูเลลงไป
ใส่กล้วยเข้าไปด้วยอ่ะต่อไปใส่กล้วยเข้าไปด้วย
ขอบคุณนะเพื่อนหั่นรอเลยขอทำใจด้วยโซดาก่อนได้ไหม
เออ ได้
ใส่ไปแล้วกันเนาะ
แล้วต้องบดให้เละด้วยป้ากล้วยอ่ะ
ใส่ได้
ต้องบดบดด้วยอ่ะ
กล้วยต้องบดๆขออนุญาตไม่ชิมได้ไหมคะเนี่ย
<laughs>
เริ่มไม่มั่นใจละ
ใส่เป็นชิ้นให้ได้กลิ่นก็ได้
อ่า
อ๋อ
อย่าไปบดเลยมันจะเป็นทีแหละ
อาหารเด็กเลย
อยากแหวกไหมล่ะ
นี่
ว้า
ไป
ย
ใส่อีกแล้วแค่ใส่กล้วยไม่ได้ว่าใส่แค่ไหน
หายไปแล้วได้
หายไปแล้ว
ลองเทก่อนสิ
หมดหกหมด
โซะ
น้ำแข็งลงไปด้วยลูกอุ้ย
โอ้
ทำเองเล็กน้อย
เพื่อนใส่ชุดขาว
เออ
ทำยังไงดีให้มันสวยเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
แค่นี้แหละ
อุ้ยเหมือนตาเลย
เออเหมือนหน้าคน
เอ ตังโกะกันเนี่ย
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หนูไม่กล้าชิมเลย
ชื่อว่า
ชื่อว่า only one time
เออ
เพราะว่า
ถ้ามีครั้งต่อไปก็ทำอะไรอย่างนี้นะคะ
เราจะทำแค่ครั้งเดียวพอสูตรนี้ครั้งเดียวพอ
น่ารักน่ารักสีสันสดใสนะคะตอนนี้ชิม ให้ชิมก่อนลองสิ
เพียงฟ้าที่เป็น only one time
Only one time ของ
แต่ถ้ากล้องตัดไปไม่ต้องแปลกใจนะคะ
เอาล่ะ
เหมือนอันแรกเลย เหมือนอันแรกเลยอ่ะคือน้ำส้มกับน้ำเชื่อม
มันคล้ายๆเลยใช่เหมือนเดิมสุดคล้าย
ทดลองชิม
ๆคล้ายๆเหมือนตอนแรกที่ทำ
เหมือนตอนแรกเหมือนตอนแรก
เลยอ่ะโอเคให้ทุกคน
ไม่แต่ว่าถ้ากินกับบลูเบอร์รี่มันอร่อยป่ะ
ใช่เมื่อกี้หนู
อร่อย
เออ
ใช่พี่ต้องชิมหรอก
อร่อยอร่อยกันอร่อยพี่รู้แล้วโอ้โห
ไม่ไหวแล้วนะ
อร่อย
ไม่ยอมไม่ยอม
โอ้โหไม่ยอมเลยอ่ะ
มาฮะ
โชว์กล้องหน่อยค่ะกล้องนี้มากล้องนี้ ก่อนที่เราจะจากไป
อ่า
เรามีเกมสนุกๆค่ะมาให้ user ได้เล่นกันนะคะ เกมนี้มีชื่อเกมว่า เติมความหวาน
เอ้ย
อย่างเช่น เครื่องดื่มนี้หวานเหมือนจุดๆ
เออ
ให้ user พิมพ์มาเลยว่าเครื่องดื่มนี้หวานเหมือน
อะไร
อะไร
แล้วใครที่ถูกใจ VJ ทั้งสองคน
อุ้ยเอาอีกแล้วอีกแล้ว
เลย500 point
เย้
ว้าว
รับเลย500
อ่ะ
เครื่องดื่มนี้หวานเหมือน
พวกเรา นี่
เธออย่าเฉลยเธออย่าเฉลย
อ๋อ
อันนี้ดีมาก
หวานเหมือน VJ
เออ
เฮ้ย
ใครใครคะใคร
ใครคะ
ใครคะ
คนไหน
เออ
แล้วหวานกับวีเจคนไหน
เออ
เลือกแค่คนเดียวเท่านั้น
หวานเหมือนหวานใจเย้สงสัยจะได้รางวัลแล้วมั้ง
หวาน
อยากให้สำหรับเนทลีนะคะ ก็คือหวานเหมือนเพลง Warm Winter ค่ะ
เย้
เพราะว่าใช่
ค่าลิขสิทธิ์
เพราะว่า Warm Winter เพลงที่หวานมาก แล้วก็พวกหนูสองคนเป็น center ด้วย แล้วก็ใส่ชุดสีขาวในเพลงด้วยก็รู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนเขาคิดมาแล้ว
ใช่ไหมอีกอันหนึงเหรอ
สำหรับมิ้นท์มาเลย
มันโดนใจมากเลยอันนี้คือหวานเหมือนหวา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 นค่ะ
ก่อนจะจากกันไปนะคะ user ค่ะสามารถทำม็อกเทลหรือจะเป็นค็อกเทลก็ได้นะถ่ายรูปสวยๆมาอวดพวกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำม็อกเทลเครื่องดื่มน่าทานน่าทานแบบนี้อีกแน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตาม MICO TV ของเราด้วยนะคะ
ต่อแอบกระซิบ
ค่ะ
เฮ้ย Sweet Hour EP 3
เออ
อย่าลืม
กดติดตามไว้ก่อน
รายการ Sweet Hour ด้วยนะคะในช่องเนาะในช่อง
ว้า
อยากทราบ feedback ว่าชอบไหมรายการ Sweet Hour ทำมา2 EP แล้ว
ใช่มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะคะ ช่วย support รายการช่วย support MICO TV นะคะแล้วก็ support น้องๆด้วย เดี๋ยววันหน้าเนี่ยเราจะมีวีเจน่ารักน่ารักมาอีกแน่นอน
กับรายการ
Sweet Hour วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อันนี้อันแรก เดี๋ยวมากบลูเบอร์รี่
แต่ว่าสดชื่นหวานแรก
อันเนี้ยมันอันเนี้ยกลิ่นวานิลา
แหมมันจะไปหวานได้ไง น้ำส้มเกือบเต็มแก้ว
พี่ไม่ได้บอก ต้องมีนี่ หรือว่าเนี่ยได้
ลอง
อันนี้น่าจะดี
ไม่ได้แกล้งลองดิ ขอลองดิ ขนาดนั้นเลยเหรอ ลองเลย